มีที่อยู่ในสวนแต่อยากได้บ้านใหม่สักหลังหนึ่งจะทำได้ไหม มาค่ะ วันนี้มีทรัพย์อนันต์คอนสตรัคชั่นเราจัดให้เลย วันนี้มากันที่คลองกระจงค่ะ มาดูบ้านสวยในสวนกันค่ะ บ้านหลังนี้นะคะก็เป็นบ้านกระทัดรัดเลยขนาด106 ตารางเมตร 3 ห้องนอน 2 ห้องน้ำตัวบ้านนะคะสีสวยแบบมินิมอลเลย เดี๋ยวเรามาดูข้างในกันด้วยนะ ว่าจะเป็นยังไงบ้างสำหรับคนที่อยากที่จะอยู่แบบว่าเรียบง่ายนะคะ อันนี้ก็คือพื้นที่ระเบียงกว้างขวางนอนกลิ้งได้เลย หรือจะมานั่งเล่นคุยโทรศัพท์อุ้ยคุยกับแขกไปใครมา จังหวะนี้ก็เป็นมุมโปรดที่แสนสบายเลยค่ะ เรามาดูข้างในกัน พร้อมแล้วเดี๋ยวเราเตรียมไปกันเลย เปิดประตูมาโซนแรกก็จะเป็นห้องรับแขกค่ะ ประดับไฟสวยงามเลือกได้นะคะ ลูกค้าเอาเฟอร์นิเจอร์เอาอะไรมาลงได้เลยนะคะ ตอนนี้ก็มีโซฟามา1ตัว พื้นที่กว้างขวางมากๆเลยค่ะ ห้องครัวเป็นห้องครัวเปิดนะคะ อันนี้สำหรับลูกค้าที่ชอบทำครัว มีหน้าต่างระบายลมอย่างดีเลยค่ะ เครื่องครัวต่างๆ ลูกค้าสามารถเลือกสีกระเบื้องสีอุปกรณ์ได้เองตามใจชอบได้เลยค่ะ มีห้องนอน2ห้องนอนกันมาดูกันนะคะ ห้องนอนที่1นี่ ห้องกว้างใหญ่มากๆเลยนะ สามารถที่จะหลับสบายนอนพักผ่อนได้ มีห้องน้ำในห้องนอนในตัวด้วยนะคะสำหรับใครที่รู้สึกว่าปวดท้องบ่อยปวดฉี่บ่อยกลางคืนไม่อยากลุกเดินไปไกลๆนี่ ออกแบบมาเพื่อคนที่เข้าห้องน้ำบ่อยอยากเดินใกล้ๆสบายเลยสุขภัณฑ์ต่างๆ ใช้ของเกรดดีมีคุณภาพค่ะ ทุกอย่างเนี่ยที่เห็นในคลิปนี้เนี่ยก็คือลูกค้าเนี่ยบีบมาเลย อีกห้องนึงมาดูกันนะคะ ต้องบอกว่าบ้านหลังนี้น่ารักมากๆ ลูกชายนะคะ สร้างให้คุณพ่อคุณแม่อยู่เพราะลูกชายอยู่ต่างจังหวัด แล้วก็อยากมีบ้านสักหลังไว้ให้คุณพ่อคุณแม่ ก็บีบงานกันผ่านโทรศัพท์กับช่างเลยนะคะ กับคุณไทย โอ้โห ได้บ้านสวยถูกใจ พ่อแม่นี่ก็ยิ้มเปรมใจเลย บ้านกว้างมากๆนะคะ มีห้องน้ำห้องนอน อันนี้ห้องน้ำห้องนอนที่3นะคะ ก็ ห้องนอนกว้างขวาง ข้อดีของบ้านที่นี่ของเราก็คือ ในสวนของหัวนอนนะคะ เราก็จะทำแบบทึบไว้ แสงมันจะได้ไม่เข้าเล็ดลอดมาเวลานอนจะได้หลับสบายเงี้ยเนาะ เราชอบมากค่ะ สัมภาษณ์เจ้าของบ้านเขาก็บอกว่าดีใจลูกชายสร้างบ้านไว้ให้ แล้วก็กำลังจะขนย้ายอุปกรณ์นะไปสั่งซื้อต่างๆเนี่ยเตรียมเอามาตกแต่งบ้านกันละนะคะ <laughs> นี่วันนี้ก็มากันแล้วขนเก้าอี้เอ่ย โต๊ะเอ่ยอะไรเอ่ยนะคะ นี่ที่วางของอยากได้บ้านสวยอย่างนี้ก็ให้มีทรัพย์อนันต์คอนสตรัคชั่นเนรมิตให้นะคะ ราคาคุยกันง่าย ออกแบบดีฮวงจุ้ยดีค่ะ อยู่แล้วต้องสบายเงินเข้าดี ให้มีทรัพย์อนันต์คอนสตรัคชั่นดูแลเรื่องบ้านสวยกับคุณนะคะ